คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด 1 มิถุนายน 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับเข้ามาจากสำนักสรุปเลขสดจ่าชิตก็เป็นข้อมูลบนล่างครับ และสำนักร้อยเอกจุ๊บเป็นข้อมูลบนครับและสำนักทีเด็ดแม่จำเนียรครับก็เป็นเลขเด็ดเลขวิ่งของแม่จำเนียรนะครับ เรามาดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสำนักของแม่จำเนียรรวมหวยเด็ดผลงานงวดที่ผ่านมา 16 พฤษภาคม 64 ก็ให้เลขเด่นเลขวิ่งมาทั้งหมดทั้งมวล 6 ตัวเลข 1 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวที่ 14 เลข 7 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 579 ครับขวามือของท่านผู้ชมครับก็เป็นงวด 1 มิถุนายน 2564 รวมหวยเด็ดแม่จำเนียรที่เด็ดแม่จำเนียรก็ให้เลขเด่นเลขวิ่งมาได้แก่เลข 0 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 9 เลข 5 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแม่จำเนียรครับสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของร้อยเอกจุ๊บงวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายนงวดที่ผ่านมา 16 พฤษภาคม 64 ร้อยเอกจุ๊บก็ให้ข้อมูลเด่นเหนือที่เลข 5 และก็เลข 6 ครับเลข 5 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 แบบเต็มๆเลยนะครับที่ 579 ครับขวามือของท่านผู้ชมครับก็เป็นงวด 1 มิถุนายน 2564 ร้อยเอกจุ๊บก็ให้เด่นเหนือเลข 6 กับเลข 7 มาครับยกเลข 6 เป็นเลขเด่นครับชุด 3 ตัวให้มา 6 7 9 7 6 3 ท่านผู้ชมก็ 6 ประตูกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลร้อยเอกจุ๊บครับสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนัก สรุปเลขสดจ่าชิตงวดที่ผ่านมาครับก็ให้เลขวิ่งเลข 7 เลข 2 เลข 8 เลข 1 เลข 7 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 เลข 1 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวที่ 14 ครับ และเลขเด่นบนเลข 7 ครับก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 579 ครับ ขวามือของท่านผู้ชมก็เป็นงวด 1 มิถุนายน 2564 สรุปเลขสดจ่าชิตให้เลขวิ่งเลข 3 เลข 7 เลข 2 เลข 6 จับคู่ท้าย 2 ตัวเด่น 37 32 36 72 76 73 26 23 27 63 67 62 สรุปเด่นบนให้เลข 3 เป็นเลขเด่นบนนะครับชุด 2 ตัว 30 31 32 34 35 36 37 38 สรุปเด่นล่างให้เลข 7 เป็นเลขเด่นล่างครับชุด 2 ตัว 70 71 72 73 74 75 76 78 ครับท่านผู้ชมก็จัดได้เลยนะครับชอบบนจัดบนชอบล่างจัดล่างครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลสรุปเลขสดจ่าชิตครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ 1 มิถุนายน 64 ทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ